เราจะตัดราว layer หรือว่าองศากลมเนี่ยช่อกลาง ช่อกลางถึงกลางหน้าผากบางโซล่า ต้องแบ่งไว้ก่อน อันนี้เจ็บไม่มาใช่ไหม Thank you รู้ว่าเราตัวสูง
อืม เอาหวีวัด
4 เซน4 เซนอยู่นิดเดียวเองนะเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ย4
หวี
เซนแค่นี้เองเนี่ย โดยประมาณ
2 นิ้วพอดีเลย
อืม
2 นิ้วเนี่ย
โดยประมาณ
เดี๋ยวเวลา4 เซนคุณวัด4 เซนได้แค่ไหนคุณก็เนี่ยแค่เนี้ยไม่ดึงจากกะโหลกศีรษะอีกเลย
อืม
นะคะเอาส่วนนี้เป็นไกด์ด้านหน้า
อืมเอาไม้บรรทัดมาวัดนิ้วตัวเอง
เกินนิดหน่อยไม่เป็นไรใช่ไหม
ตัวนี้หน่อยไม่เป็นไรแค่นี้
อืม
เอาล่าบอกเอาข้างหน้าไว้ให้หนูหน่อย
ก็ กำหนดมาตรฐาน
นี่โค้งตาม
อืม
กะโหลกศีรษะเลยนะเนี่ย
กฎ กฎจากยูทูบ
เนี่ย
กฎการเขียน
โค้งตามกะโหลกศีรษะเนี่ยเพราะเนี่ย อันนี้เป็นองศากลมนะแนวเนี้ย
อ่า ครอบครอบ
crop
ครอบครอบครอบ
ส่วนนี้
กบกบในกะลา
ยาวเท่ากับส่วนนี้อ่ะ
อ่า
ด้านขวาเนี่ย
จำง่ายจำง่ายได้ไกลละ
นี่คือไกด์โค้งตามนิ้ว
ตามกะลา
นิ้วติดหนังศีรษะเลยนะ นิ้วติดกะโหลกศีรษะส่วนนี้มาไม่ถึงไม่เป็นไร
ไปรับกับฐานทรงที่ขึ้นมา
มันจะมี ใช่ไปรับกับฐานทรง อ่ะอันนี้ดู
ลำบากไปหาซื้อ หรือ
โค้ง
แต่หลังนี้ไปหามาตรฐาน
อันนี้
อ้าว
ไม่ต้องมีไว้
แล้วที่แข่งก็ให้ใช้หวีโค้งด้วย
เวลาอยู่ร้านนี่ทะเลาะกับเด็กเรื่อย
ถือว่าโกงไหม
5 เซน7 เซนเนี่ย
ไม่ได้กำหนด
เออ ไม่ได้กำหนดก็จัดเลยที่ เขาไม่ได้ถือว่าเราโกง
ไม่ถ้าเราจะใช้หวีโค้งก็ใช้หวีโค้งในส่วนของการตอนที่เราจะทำปลายคิ้วก็ได้
อ่า
เพราะว่าเอาหวีโค้งแล้วก็ใช้กรรไกรฟันปาก ได้นะมันจะทำให้ผมตั้ง มาถึงด้านหน้าเพราะเรา โค้ง ศอกเราก็จะ ขึ้น อ่ะช่อกลาง ส่วนนี้ไม่เกี่ยว อ่ะอันนี้มาถึง กลาง มันดู อ่ะด้านหน้า ประมาณนี้แต่กึ่งกลางเนี่ย กึ่งกลางหน้าผากพอดีเลยอ่ะ ตามสเปคที่เขากำหนดเลย ความยาวด้านหน้ากึ่งกลางระหว่างตีนผมกับหัวคิ้ว
ไม่ให้เลยกลางหน้าผากลงมา
ใช่ไม่ให้เลยกลางหน้าผากลงมาเนี่ยพอดีเลย
นับจากตรงไหนนับจากตรงจุด
นะ
ไรผมใช่ไหมฮะ
ใช่
ตรงกลาง
ฮะ
นะ
รับสภาพได้ไหมลูกได้หมด
ต้นหอเล่น
ใคร
นี่ด้านหลัง
บอกไม่ได้ตอนนี้อ๋อบอกไม่ได้ตอนนี้ทำครู
ถามนายแบบ อันนี้ทำให้ดู
แข่งวันเดียวไม่เป็นไร ฮะ แข่งวันเดียว แต่ติดหัวกูไปเป็นเดือนเลย
<laughs> แล้วก็
อันนี้คือจะซอยแบบวงกลมใช่ไหมครู
ยังแหลมอยู่
ฉันไม่ได้บอกว่าวงกลม มันเป็นของเวอร์ชั่นผู้หญิงประมาณ3 นิ้วนะถ้าของผู้หญิงจริงต้อง3 นิ้วแต่อันเนี้ยอยู่ในทรง crop แค่4 เซน
ดึง
อย่างนิ้วนิดนิด
ดึง ดึงมา45แล้วบิดนิ้วลงนิดได้ไหมอาจารย์
ไม่บิดถ้าองศากลมแบบนี้เลยขึ้นตรง
หรือว่าไม่บิดนะ ตรง
ๆองศากลมขึ้นตรงๆเลย
ขนาดนี้
อันเนี้ยที่อาจารย์ไม่ลงเพราะอะไรอยากให้นิ้วมัน อยู่พอดีกับตัวไกด์แล้วตัดตรง
เราไม่ต้องพอยไม่ต้องอะไรเลยใช่ไหมครู
ก็ฉันไม่ได้พอยอ่ะฉันบอกให้ใช้กรรไกรฟัน จะมานั่งพอยให้มันเสียเวลาเหรออยากโชว์ลีลาใช่ไหม
ไม่ใช่ นึกว่าแบบให้มันจบไปทีเดียวเลยไม่ต้องฟันเนี่ย
4 เซนแล้วค่อยมาสับฟันสุดท้ายต้องคีบไว45 นาทีเธอจะเอามานั่งพอยไม่ใช่ตัดชั่วโมงนึง
ครับ
พอยมันจะใช้กรรไกรกี่รอบตอนหนึ่งครั้ง
ก็
อันนี้ตัดตรงคราวเดียว2 วิ 3 วิจบ พอยกี่วิ ไม่ใช่งานในร้าน
โอ้
ต้องให้บน
แข่งเพราะเอาเวลา
ก็เอาเวลา
กับถู
แล้วต้องให้บน
กกติกา
อันนี้
มันนอนไม่หลับใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าไม่ได้บนเนี่ย
อันนี้เพิ่ง
อันนี้คือครูใช่ไหมไม่ได้บ่นตอนนี้หรอก
อันนี้เพิ่ง 70%เองนะอย่าให้ถึง100นะ
อืม มีเติมมีเติมมีเติม
มีเติม ถ้าในส่วนของด้านข้างเดี๋ยวคุณก็ต้องอาจจะต้องยืนอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้คือเราทำงานเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีถ้าอาจารย์ ไม่ต้องนำเหนอให้มันช้าลง
ใช่อาจารย์เมื่อยเลย
มันช้าถ้าเราใช้แนว point cut แนว point cut คิดว่ามันจะรอดไหมแต่ละคน4 นิ้วเป็นหลักนะนี่ หรือว่าอยากให้หัวลูกค้ามีเลือดไปด้วย
ไม่มี
ตอน point เนี่ยมันจะ point ง่ายไหมล่ะ
ไม่ง่าย
ที่มือแทบจะอยู่บนหัวลูกค้า
ผมสั้นมากเลย
วันนั้นผมคอยแล้วแหละทีเดียวเลย
ลงมาเชื่อม คือมันชอบเปิดประเด็นให้บ่นไง
ไข่
ไม่รู้ใคร
ที่ปูน
มันชอบเปิดประเด็นให้บ่นจริงๆ
พี่ปูพูดเยอะ
เต้นเยอะด้วย
อืม
วันหลังเดี๋ยวเอากางเกงขาสั้นให้น้องมันมาใส่นะพี่ปูเราจะ ต่อยให้เป็นกระสอบทราย
หัวแห้งฮะ
นะ ตัดเชื่อม guideline
อืม
สังเกตไหมมันจะตั้งขึ้นมาโดยปริยายอ่ะสังเกตปะเนี่ยอ่ะส่วนนี้
อะไร
อะไร
วางนิ้วเนี่ยให้มันดูเชื่อมต่อกันกับไอตัว 4 เซน
เรียนแบบชอบอะไร
ไปทีละส่วน ถ้าทำ point cut มันจะช้ามากเลยนะในส่วนของ texture ฟันปลาละเอียด แต่นี่ให้เวลา 45 นาทีจะเอาอะไรเยอะ โอเคไหม
อืม อืม
อืม
โอเคไหมพี่ปู
โอเค
อืม
อย่างนี้
<laughs> คือมันชอบเบี่ยงประเด็นไปเพื่อให้เราด่ามันเนี่ย
ไม่รู้เลยผม ถามนิดเดียวตอบยาวเลยครู
มา วันนี้มาตอนสายยังไม่เลย
แล้วเดี๋ยวนี้รู้จักโยนแล้วรู้จักโยน
เอา อย่างนี้ถ้าจะเอาไวๆก็
ให้โยนให้เจี๊ยบก็ได้
ไวๆก็ต้องเอาหนังผีมาให้ดู
อ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้เรียบร้อยเนี่ยสังเกตไหม
โยนให้พี่ปูนั่นแหละเยอะ
หัวมันตั้งไง
อ่ะ สังเกตไหมตัวนี้มันจะเป็นครอปออกมา
หัวตั้ง ปากกาเอ แต่นี่เล่นอะไรอย่างไวฟึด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 
คือเราเวลาเราซอยองศากลมเราไม่เอียงนิ้วให้มันมา
โยนที่โตเยอะ
slope กับไอตัวที่เรา fade ไว้ ตัวนี้มันจะมีความยาวมากกว่าที่เรา fade ไว้ นี่ก็คือแนว crop แล้วก็ถ้าจะเซตให้มันตั้งแล้วล้มไปด้านหน้า ฉีดน้ำแล้วใช้ หวีโค้งสับปลายทั้งหัวเร็วสุด เอาหวีโค้งมา
เวลาทำใจนะ
ไม่คือเดี๋ยวเวลาคุณออกข้างนอกคุณต้องฝึกซอยแบบนี้ด้วย
สอนอยู่ทุกวันไม่รู้ที่อะไร อ๋อแต่ว่าไม่เชื่อม ช่อสุดท้ายมันจะไม่เชื่อมอ๋อ
ครอบไม่เชื่อมกรรไกรฟันค่ะ พี่กิต thank you
อันนี้
เก็บเลยค่ะไม่มีฟันเหรอ
ฮะ
กรรไกรฟัน
อันนี้
กรรไกรฟัน
จริงๆเนี่ย
อันนี้กลัวไม่คมอ่ะ
ตัวไม่คม
ความรู้สึกมันหนา
อ๋อฟันโค้ง
เราไม่ต้องมานั่ง
ไม่ใช่ที่เขาไปตัดหนัง
คือเราเอาหวีโค้งนั่นเลยไล่ที่ปลายเนี่ย
เดี๋ยวหนูขอคิดด้วยนะ
ผมว่าพี่เปิ้ลทวงทวง
มันจะไวกว่า
ผ่าสับ
นะ
ทวงอยู่ใช่ไหม
เลย
สังเกตไหม
ทวงให้ทรงให้
เนี่ย
ได้
เรื่อย
คือมัน
เอาไปไหม
เราไม่ต้องเอากรรไกรที่เอาหวีที่มันเป็นตรงอ่ะมันก็จะเวลาหวีตรงอ่ะมาดูดิแนวหวีตรง
เดี๋ยว เดี๋ยวไปขอหน้า หน้าหงิก
หวีตรงมันก็จะได้เนี่ยความยาวเนี่ยมันก็จะตัดอยู่ได้แค่นี้ส่วนนี้ส่วนนี้นะคะ มันไม่โผล่ให้ เราก็ต้องคอยเอียงหวีตามส่วนนะคะแต่ถ้าพอเป็นหวีโค้งปุ๊บเนี่ยเงียบ เงียบไปได้เลย
มันรูปสามเหลี่ยมกลางเราเวลากลางเราก็น้อยหน่อย
ไปได้เลย
มัน
อันนี้จะน้อยหน่อยลด
ลดเวลา
ลดเวลา
เวลาเนี่ย
ไว
ตั้งแล้วเนี่ย
มันก็เป็นสามเหลี่ยม
เนี่ย ตั้งแล้ว
ผมขอตรงนี้ได้ไหมในวันนั้นเนี่ย
ฮะ
อาจจะลองตรงนี้ได้
เอา
ก็ต้องตรงนี้แหละคุณยิ้มเนี่ย
มันก็ต้องเอาเหรอใช่
เขาตรงนี้เขาให้ตัดตรงนี้
นี่แหละตรงนี้เลยเนี่ยครอปเนี่ย
อยู่ที่ว่าค
เขาให้ตัดตรงนี้เลย
นตัดที่อ่ะเขาจะ
เออเขาจะทำให้ได้
ให้เป็นแบบไหน
ได้ตรงนี้เปล่า
เปล่า
เนี่ยด้านหน้าเนี่ย
จับคู่กับใครอ่ะ
ปลายผมเท่านั้นนะ
ตังเหรอ
นี่ ตังเงินอ่ะ
เฮ้ย
เข้าใจง่าย
ที่แฟนที่บ้าน
เออ
พี่ตังยัด
เออ
เงินให้ผมพัน
เออ
สั้นกว่านี้ยังได้เลย
เออ
ขอให้เดี๋ยวให้แฟนตังเป็นสปอนเซอร์
อ่า
ถ่ายแขนมัน
สังเกตพอใช้ กรรไกรฟันที่ปลายมันตั้งขึ้นมาเลยอ่ะมันไม่รีบแบน นี่มันไม่ได้เซตยังตั้งเลย
ไม่ใช่สั่งไม่เกี่ยว
นะคะ
ถ้าเกิดพอมันยาวมันแบบเดียวไม่ใช่ผมว่ามันยาว
อันนี้ของ พี่กิตใช่ไหม พี่กิตเก็บเลย
โอ้โหทิวด้า
เก็บเข้ากระเป๋านะ
ว้าว
อันนี้ชาคั่ว ลอง อ่ะ
กลัว
เลยถือดำ
เปล่าเหมือนไป present หวีโค้งเราด้วยอะ
อ่า
ว่าเรามาทีมหวีโค้ง
อุ้ยเอามือมาทิ่มเดี๋ยวขาด
อ่า
เก็บ
คือเราไม่ต้องมานั่งไล่เอาหวีตรงไล่ไง
ขาด
ไม่ต้องเอาหวีตรงไล่เอาหวีโค้งไล่ไป คุณจะไล่แบบนี้ก็ได้อะ ไล่ตามส่วน คือมันจะไวกว่าโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเอาหวีตรงมาไล่ตรงมาไล่ส่วนโค้งไว้ไล่ลำบากนะ
ตรง เป็น
เดิน เดินเป็นอะไรนะเป็นทีมเวิร์กเลยนะ
คือเราไม่ได้โกงนะฮะ แต่ว่าไม่มี
ก็เนี่ยดูสิ
กฎกติกาไม่ได้บอกไว้
ชี้แล้ว เอาเขาไม่ได้บอกนี่ไม่ได้ระบุว่าห้ามใช้หวีโค้ง
อ่า อ่าเราไม่ได้โกงนะ
เนี่ยพอเราได้แบบนี้นะ ได้แบบนี้ปุ๊บโซล่านายดูดีมากโซล่าเอ้ย เอากรรไกรใครต่อขวัญ
น่าจะแยกอยู่ มีไก่
เปล่าตัดให้คุณกรณ์ได้เข้าใจว่าคุณกรณ์ต้องออกมาประมาณตรงนี้ แล้วเดี๋ยวต้อง
เอาไปเป็นนายแบบเหรอ
นี่ไงนายนี่คนแต่งอยู่นี่นายแบบอยู่นี่
เฮ้ยได้นะ
เดี๋ยวเราปิดผมเป็นสีน้ำตาลเข้มให้ทั้งสองคนเลยทั้งน้องเอิร์ธทั้งคุณปอน
เพิ่งจะไปทำ เพิ่งจะ